สนับสนุนโดย Manager ผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือช่วงเวลาของรายการถามคำ?ตอบคำค่ะ <laughs> นี่อะไรถามมาใช่ไหม
พยายามจะหาอะไรที่แบบว่าถามคำ?ตอบคำ
ถามคำ?ตอบคำอะไรก็แล้วแต่ว่าจะช่วยกันคิดไหม
ถามคำ
<laughs> ว่าอันไหนดีที่จะบอกว่านี่คือได้เวลาของถามคำ?ตอบคำกันแล้วค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะก็จะมาเจอเจอนะคะกับเราสองคนเช่นเคยนะคะพี่จินะคะรัติกรจารุเกษตรวิทย์นะคะแล้วก็ดิฉันตุลรัตเลขสุรการโกศลค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรามีเรื่องคุยกันเยอะแยะมากมายนะคะ มีคำถามหลายต่อหลายคำถามนะคะ
ค่ะ
ที่คนอยากจะรู้ จะว่าไปจริงๆบางบางเรื่องเราเองเรายังอยากรู้เลยค่ะ
เอาใช่ค่ะ
พอเรื่องที่เราอยากรู้ปุ๊บแล้วก็มีคนที่ถามว่าอุ้ยทำไมเขาใจตรงกันกับเราแบบนี้
แล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องนะคะที่เป็นเรื่องที่ทีมงานของเราเนี่ยแหละค่ะบางครั้งก็อยากจะทราบเอง
ค่ะ
นะคะบางครั้งเราก็เออพยายามที่จะไปหาคำตอบมาให้เพราะว่าคำตอบที่ได้รับเนี่ยบางทีก็มาจากแต่ละหน่วยงานของเราเองนั่นแหละค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วค่ะพี่จิค่ะก่อนที่เราจะไปพูดถึงประเด็นที่คุณผู้ชมฝากถามกันมานะคะเราก็ส่งความห่วงใยไปถึงคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะช่วงนี้นะคะฝนตกสารพัดพายุช่วงที่ผ่านมาพายุมูจิแกอีกนะคะฝนตกเป็นประจำดังนั้นโรคที่มากับช่วงของฝนตกเนี่ยมันมีมากมายเลยทีเดียวค่ะที่จะต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะคะโดยเฉพาะโรคที่ถือว่าค่อนข้างจะน่ากลัวแล้วก็บางทีเนี่ยเกิดอาการขึ้นมาแล้วหลายคนไม่ทราบอย่างเช่น
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
โรคไข้เลือดออกแบบนี้บางคนไม่มีจุดแดงๆออกมาแต่ว่ามีไข้สูง
อ๋อค่ะ ใช่
สามสิบแปดจุดห้า ขึ้นไปนะคะแล้วก็รู้สึกว่าทานยาลดไข้แล้วเนี่ยไม่หายอันนี้เนี่ยนะคะให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะคะว่าอาจจะมีอาการของไข้เลือดออกบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นไข้เลือดออกไม่ได้มีน้ำมูกไม่ไม่ได้ไอไม่ได้จามอันนี้ยิ่งน่ากลัวใหญ่ว่าอาจจะเสี่ยงเป็นไข้เลือดออกได้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วไข้เลือดออกไม่ได้เป็นแต่เฉพาะเด็กๆนะคะ เดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าโอ้ยยุงกัดแล้วเดี๋ยวเด็กจะเป็นไข้เลือดออก
ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็เป็นค่ะ และถามว่าอาการหนักนั้นถึงขั้นเสียชีวิตอีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ดังนั้นก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะถ้าเกิดว่าสันนิษฐานว่าเป็นไข้เลือดออกนะคะอันนี้ต้องรีบพบแพทย์โดยด่วนเลยทีเดียวแต่ว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกหรือว่าตื่นกลัวจนเกินไปนะคะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามีอาการน้ำมูกไหลอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าจะบอกว่าโอ๊ยลูกฉันเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่าเครียดจัดแล้วรีบพาดิ่งไปโรงพยาบาลอันนั้นไม่ใช่นะคะอันนี้คือต้องดูด้วยไม่คือพูดเนี่ยที่พูดเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ นี่นี่ที่พูดถึงถึงลูกตัวเองใช่ไหม
ที่พูดเนี่ยพูดถึงลูกตัวเองแล้วกระทบไปที่สามีด้วย
แล้วกำลังจะบอกว่า
เพราะว่าโดนมาแล้วค่ะ
จากโดนมาแล้วใช่ไหม
โดนมาแล้วค่ะโทรมาลูกเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่าเนี่ยทำไมลูกแบบว่าเป็นหวัดติดต่อกันมาตั้งหลายวันแล้วไม่หาย
เออ
ไข้เลือดออกมันต้องไข้สูงไหมสามสิบแปดจุดห้าไหม
เออจริงๆบางทีพ่อแม่ก็ต้องรู้เหมือนกันนะคะว่าอาอาการแบบนี้ไข้ขึ้นสูงไข้สูงลอยเป็นยังไงต้องมีความเข้าใจด้วยจากประสบการณ์
ใช่ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ลูกไข้แค่สามสิบเจ็ดแล้วก็ลูกฉันต้องเป็นไข้เลือดออกแน่ๆเลยแล้วก็แบบแพนิคอะค่ะพี่มันก็ไม่ได้
ปรากฏว่าลูกไม่เป็นลูกจะเป็นเลยทันที
ลูกไม่เป็นค่ะแต่แม่จะเครียดแทนค่ะ
นี่พอพูดถึงว่าเป็นไข้เนี่ยนะคะ คนที่มีครอบครัวเนี่ยโดยเฉพาะบรรดาคุณแม่มือใหม่ทั้งหลายเนี่ยจะต้องเจอ
ค่ะ
เวลาที่ลูกมีไข้สูงปุ๊บเนี่ยทุกคนจะบอกอุ้ยตายแล้วไข้ขึ้นสูงมากเลยแม้จะมีไอตัวเทอร์โมมิเตอร์ในการวัดไข้ก็ตามเนี่ยพอถึงเวลาไข้สูงปุ๊บรีบพาไปหาหมอ
ค่ะ ค่ะ อืม
ยังไม่ต้องรีบถึงขั้นนั้นก็ได้เพราะเคยเจอกับตัวเองแล้วว่าคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวรอสักประมาณวันหนึ่งดูอาการไข้ว่าไข้ขึ้นไข้ลงยังไงบ้างเพราะว่าไปวันแรกเนี่ยหมอก็วินิจฉัยไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นอะไรเพราะว่ามันเพิ่งจะเริ่มต้นยังไม่มีอาการอะไรอื่นๆที่จะเป็นการบ่งบอก
ค่ะ ค่ะ บางทีไข้ลดนะคะ ใช่ค่ะ อ๋อ ค่ะ ตามมาที่เราจะทราบว่าจริงๆแล้วเขาเป็นอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ วิธีการบรรเทาอาการไข้จะใช้สำหรับเด็กหรือว่าใช้สำหรับผู้ใหญ่เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็คือให้เช็ดตัว
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กเนี่ยต้องเช็ดตัวแบบว่าใช้ผ้าหมาดๆแล้วเช็ดแรงๆนะคะ
อืม
แต่ก่อนตูนก็ไม่ทราบตูนกลัวลูกเจ็บ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วว่ามันต้องทำแบบนั้นจริงๆค่ะเพื่อที่จะได้ให้เขาเนี่ยไข้ลดลงนะคะสำหรับผู้ใหญ่ก็สามารถที่จะปรับใช้ได้เหมือนกัน
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ อย่างที่ตุลบอกเนี่ยนะคะนั่นก็คือว่ามันเป็นวิธีการในการที่จะหาทางในการลดไข้อันนี้สำหรับเด็กนะคะจริงๆผู้ใหญ่ก็อาจจะช่วยได้แต่เพียงแต่ว่าพื้นที่ของผู้ใหญ่เนี่ยจะเยอะมากกว่าเด็กไงแล้วก็เวลาที่เป็นไข้อาการก็อาการอาจจะบางทีหนักกว่าผู้ใหญ่
ค่ะ แต่เขาก็ไม่แนะนำให้เราเอาผ้าชุบน้ำแล้วมาโปะหัวอย่างนี้ไม่เอานะคะอ่าเราก็คือควรที่จะแบบหมั่นเช็ดเช็ดเช็ดให้รู้สึกว่าตัวมันเย็นขึ้นสบายขึ้น
อ๋อใช่ค่ะ อืม
อันนี้แนะนำสำหรับไข้ต่างๆ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดในช่วงของฤดูฝนแบบนี้นั่นไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดด้วยก็ตามนะคะ
ค่ะ ใช่
ก็หมั่นดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอหลีกเลี่ยงการตากฝน
ค่ะ
นะคะ หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะ ในช่วงก่อนเวลาฝนตกด้วย
อืม ใช่ค่ะแล้วก็บรรดาไข้หวัดไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดธรรมดาหรือว่าไข้หวัดใหญ่ก็ตามเนี่ยในช่วงหน้าฝนนะคะอากาศชื้นแบบนี้เนี่ยก็สามารถจะเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนเลยนะคะถ้าหากว่าเราขาดการดูแลสุขภาพหรือว่าทำให้ร่างกายอบอุ่นเพราะว่าถ้าหากว่าอุณหภูมิที่ลดลงก็จะเหมาะสมสำหรับเชื้อโรคที่เขาจะมีการแบ่งตัวแล้วเขาก็มีการกระจายเชื้อของเขาได้ง่ายและที่สำคัญก็คือว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยนะคะยิ่งทำให้ร่างกายเราอ่อนแอพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็ทำให้เราสามารถติดเชื้อได้ง่ายเนี่ยมันก็จะเป็นผลทำให้เราเป็นแล้วคนอื่นก็จะเป็นในครอบครัวก็จะเป็นอีกด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม เด็กก็จะติดเชื้อต่อๆกันไปนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งโรคที่คุณผู้ชมต้องระมัดระวังด้วยก็คือโรคผิวหนังที่อาจจะตามมานะคะ บางทีเนี่ยโรคผิวหนังก็อาจจะมาในช่วงของการสะสมเชื้อโรคจากในช่วงฝนตกแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นก็ระมัดระวังด้วยนะคะ บางทีสัมผัสกับพวกน้ำขังสกปรกต่างๆนะคะ ก็ควรที่จะหมั่นดูแลนะคะ ให้ร่างกายของเราสะอาดสะอ้านอยู่เสมอด้วยค่ะ
อืมค่ะ
อ่ะนั่นก็คือเรื่องราวของโรคที่จะมากับช่วงของหน้าฝนนะคะ ที่อาจจะมาเยี่ยมเยือนคุณผู้ชมได้โดยที่ไม่รู้ตัวเลยทีเดียว
ค่ะ
แต่ว่านอกเหนือจากนี้แล้วนะคะนี่เราแนะนำคุณผู้ชมโอ้โหเกิดกันยาวๆอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ต้องฝากคุณผู้ชมเอาไว้มหกรรมหนังสือแห่งชาตินะคะ
อืม ค่ะ
ครั้งที่ ยี่สิบ ค่ะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ ก็พบกับบูธจากสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์นะคะ ไปเจอเจอกันได้ที่บูธ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง โซน ซี หนึ่ง นะคะเอ็ม
ค่ะ
ศูนย์ หนึ่ง โซน ซี หนึ่ง นะคะก็
ค่ะคนที่เคยไปก็ที่เดิมนั่นแหละค่ะ
ไปเจอกันได้ ค่ะ
ไป ซื้อหนังสือในสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ หรือว่าหนังสืออื่นๆในเครือที่ก็นำไปจำหน่าย
ค่ะ
คือเอาไปลดราคาว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ ให้ท่านสามารถจะซื้อได้มีโปรโมชั่นมีของแถม
อ๋อ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามีนักเขียนไปมอบลายเซ็นให้ด้วยนะคะและจะว่าไปแล้วในหนังสือของสำนักพิมพ์สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์เนี่ยมีหลายต่อหลายเล่มที่ทยอยออกมาเพื่อที่จะต้อนรับมหกรรมหนังสือระดับชาติ
ค่ะ นี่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 
ตุ่นชอบเลยสิเนี่ยกำลังเปิดอยู่นี่คือหนังสือที่มีชื่อว่า
น่ารักอะค่ะ นี่เลยค่ะ Frenchie Frenchie Lucky in Love อลเวงนะคะคือตูนเป็นคนชอบสุนัขอยู่แล้วค่ะแล้วตูนก็จะรู้สึกว่าแบบโอ๊ยมันน่ารักจังเลยอะ
ค่ะ
คือแบบน่ารักอะค่ะ
เนี่ย
คือเป็น หนังสือมีเรื่องราวนะคะกับลัคกี้กับลูซี่นะคะ เป็นหนังสือที่น่ารักมากๆนะคะ เป็นเรื่องราว In Love อลเวงของเจ้าลักกี้วายร้ายตาโปนกับเจ้าลูซี่
ค่ะ
สาวน้อยฉายานางมารร้ายนะคะ
อืม
มีความโรแมนติกอลเวงวุ่นวายนะคะอุ้ยน่ารักจังเลยชอบ
ค่ะ นี่เป็นนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเราเห็นนะคะว่าคนเขียนหนังสือคนถ่ายทอดเนี่ย คือเขาสามารถไป ไปเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของสัตว์เลี้ยง
เรื่องราวของน้องหมา
<laughs> ใช่
อุ้ยเหมือนลูกสาวตุลเนี่ยเนี่ยคือหมายถึงว่าเวลาเจอน้องหมาแล้วก็จะชอบแบบอยากจะไปจุ๊บ
ไหน ชอบใช่ไหมคะ อุ้ยแต่ต้องระวังด้วยนะบางทีถ้าเกิดเป็นหมาที่เขาแบบอาจจะอารมณ์หงุดหงิดอยู่นี่อันตราย
ค่ะ อ๋อใช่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 ค่ะ เพราะว่า
บางทีเด็กเล่นด้วยเนี่ยเขาเขาคิดบางทีเขาหมั่นเคี้ยวอะค่ะเขาจะงำงำงำบางทีอาจจะเกิดอันตรายได้
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ตอนนี้พยายาม
แต่ต้องเราไว้ใจเขาได้ถ้าไว้ใจได้เนี่ยเชอตาเล่นได้ด้วยเลยเชอตาหมายถึงลูกสาวของตุลนะคะ
ลูกสาว ใช่ค่ะ เขาจะชอบน้องหมาจะชอบน้องหมาแต่ตอนนี้เขาพยายามสอนอยู่ค่ะว่าน้องหมาทุกตัวไม่ได้ใจดีค่ะลูก
ค่ะ <laughs> ไม่ใช่เจอแล้วโผล่เข้าไปหาเขาปรากฏว่า
โอยโอย
ถ้าเกิดว่าเป็นหมาที่เขาตกใจบางทีเขาแง่
แง่ เขาแง่ค่ะ
ใส่
โดนมาแล้วค่ะ
เจอแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะคะต้องใจดีและก็น่ารักมากๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ
เป็นหนังสืออีกหนึ่งเล่มนะคะ
อืม
ที่ทางสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์อยากจะแนะนำเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าสนใจไปที่บูธหนังสือได้เลยนะคะ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์บูธ
ค่ะ
เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง โซน ซี หนึ่ง นะคะ ของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าถ่ายทอดเรื่องราวของ ลักกี้และลูซี่ผ่านทางตัวหนังสือเท่านั้นนะคะ เราสามารถจะพบเจอเขาได้จากสติ๊กเกอร์ไลน์
อ่าใช่ค่ะ
สติ๊กเกอร์ไลน์นะคะ ลักกี้และลูซี่นี่เขาว่าอย่างนี้นี่ทีมงานเขาบอกว่า โอ้โห ต้องพูดอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ฟินเวอร์
ฟินเวอร์เป็นแบบว่าศัพท์วัยรุ่นนิดนึงนะคะก็
ใช่ค่ะ ฟินเวอร์ไปกับลักกี้และลูซี่นะคะ จากหนังสือสุดแสนน่ารักที่ปรากฏโฉมในรูปของลายสติกเกอร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คงจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เรานั้นได้เห็นความน่ารัก แล้วก็มีรูปภาพน่ารักน่ารักสื่อแทนคำพูดผ่านทางไลน์กันได้ค่ะ
ค่ะ อ่ามาถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะ เรื่องของดาวเรืองพี่จีสงสัยไหมคะว่าอยู่ๆวันนี้
ตุนหิวเหรอ ตุนหิวเหรอ
พี่จิมันก็กินได้จริงๆค่ะคุณผู้ชมคะดาวเรืองเนี่ยนะคะเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ที่น่าสนใจไปกว่านั้นเนี่ยนะคะเพราะว่ามันมีข่าวมาค่ะพี่จีบอกว่าสามารถที่จะกินเป็นดอกตูมของดาวเรืองเป็นดอกดาวเรืองตูมสดแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะทางแพทย์แผนไทยนะคะจากโรงพยาบาลอภัยภูเบศรนะคะนักโภชนาการชำนาญเภสัชการชำนาญการเนี่ยนะคะก็ได้ออกมาพูดแล้วนะคะว่ามันเสี่ยงอันตรายนะคะคือไม่ควรที่จะรับประทานแบบเป็นตูมสดเพราะว่ามีกระแสมานะคะให้รับประทานจริงๆแล้วไม่ดีค่ะควรจะทานเป็นตากแห้งนะคะชงดื่มอันนี้จะช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาได้
<chuckles> ค่ะ หืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คือมีคนแชร์ในเน็ตค่ะสืบเนื่องจากว่าเน็ตเนี่ยแชร์มาบอกว่าดาวดาวเรืองเนี่ยโอ้ยมันเป็นสรรพคุณยาโบราณกินแล้วบำรุงสายตาแล้วไปกินดาวเรืองตูมกันจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ไม่เหมาะนะคะมันเสี่ยงต่ออันตรายนะคะแล้วก็ไม่มีงานวิจัยที่แน่ชัดออกมาค่ะอาจจะมีในเรื่องของสารเคมีตกค้างมาอันตรายกับดอกดาวเรืองที่มันมาก็ได้อย่างนี้เพราะฉะนั้น
อืม อ่า อืม อ๋อค่ะ
ไอ้ตูมๆมันจะมีอันนี้มันบานแล้วค่ะพี่แต่มันจะมีที่มันเป็นตูมๆเม็ดๆอะค่ะ
อืม ก็ ค่ะ
อันนั้นทานไม่ได้นะคะไม่ควรทานนะคะอันนี้ทางด้านของเภสัชกรชำนาญการโรงพยาบาลอภัยภูเบศรปราจีนบุรีนะคะแพทย์หญิงผกากรองขวัญข้าวนะคะก็ก็พูดถึงกรณีนี้ขึ้นมาค่ะ
อืม นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งก็คือว่าเภสัชกรผกากรองบอกว่าดอกดาวเรืองตากแห้งเนี่ยนะคะมีข้อที่เตือนมาก็คือว่าผู้ที่เป็นโรคเกี่ยวกับตับและไตนะคะไม่ควรที่จะรับประทานเพราะก็ยังไม่ทราบว่าตับและไตจะต้องทำงานหนักแค่ไหนในการที่จะขับสารออกมาด้วยค่ะ
ค่ะ ฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าเป็นหญิงให้นมบุตรหรือว่าผู้ที่มีปัญหาตับไตอันนี้ควรจะหลีกเลี่ยงแต่ถามว่าจริงๆแล้วดาวเรืองมันเป็นยาที่ดีไหมเป็นค่ะก็คือจริงๆถ้าเกิดว่านำมาชงดื่มในลักษณะของชาเนี่ยก็ให้ดื่มปริมาณก็สำคัญนะคะดื่มครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณหนึ่งหยิบมือก็พอเอ่อแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของการทานสมุนไพรเนี่ยปริมาณของการกินไม่ควรจะกินเยอะจนเกินไปค่ะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งโทษดังนั้นเวลาจะรับประทานอะไรนะคะโดยเฉพาะถ้ามันเป็นสมุนไพรเนี่ยนะคะก็ควรจะทานแบบพอเหมาะพอควรเพราะอย่างน้อยนะคะคุณผู้ชมคะต้องจำไว้เลยค่ะว่าสมุนไพรนั้นเป็นยานะคะส่วนสรรพคุณของมันมีเยอะแยะค่ะมากมายเราหามาจากบทความจาก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
เอ เอส ที วี Manager คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปติดตามรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับบทความต่างๆนี้ได้นะคะเข้าไปเลยเว็บไซต์
ค่ะ อืม ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท manager ดอท คอม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ใช่ค่ะ
นะคะโอ้พี่จีคะเพอแป๊บเดียวค่ะหมดเวลาของเบรกแรกแล้วช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะคะยังมีเรื่องราวอื่นที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
ฮะ อุ้ย ค่ะ ค่ะ